เช้าหนึ่งแลงหนึ่งเนาะบ่แม่นเช้าสองแลงสองนะพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องได้เบิ่งก็มันบ่ได้มันแดดแฮงพี่น้องโทรศัพท์บางทีนั่นร้อนคือว่ามันสิระเบิดใส่มือนี่พี่น้องเอ้ยแบตก็บ่อยู่เนาะก็เลยว่าเออถ้าให้แดดมันอ่อนก่อนจั่งสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ทางเอื้อยเกษามันก็ได้ลักฟอกลักไฟแล้วพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมอกสุบอนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกับช่องบาวเท่มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านเอื้อยเกษาอ้ายสมบัติดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเห็นเอื้อยเพิ่นสูบน้ำอยู่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังทางอ้ายสมบัติก็ถือบัวหดผักหดหยังอยู่เดี๋ยวสิขออนุญาตเข้าเบิ่งก่อนเอ้ามีเสาอ้าได้เสาใหม่บ่เอ่ยนี่สี่ต้น
สี่ต้น
สิใส่หม้องใดนี่
ก็เคยเอา
โอ้ทางข้างเพิ่นขึ้นได้ละ
ก็ทั้งสามกำ
โดยโดย
เพราะว่าถ้าทางกำนี้ก็แล้วจะเอาไว้ของไว้รถ
ไว้รถไว้ล่าง
เอาไว้โต๊ะ
ไว้นั่งดิน
โต๊ะน้องพ่อแม่พี่น้อง
โดย
แล้วก็เอาไว้ล่อพร้อม
แบบเดียวของไอ้หล่าเลยเนาะ
โดยก็จะว่าที่
อื ม
เอาไว้แบบอย่างนั้นนะ
โดยโดย
ก็จะเอาไว้ล่อนำน้องพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ล่อก็จะเอามา
ผู้เพื่อนก็เปิดประตูตู้ตะม่อมอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เปิดให้อากาศถ่ายเทนะพี่น้อง
เปิดไว้
แม่น
ยังไงก็ปิดไว้
ไม่ได้หิวน้ำเห็นยังโคตรพักบ่
พัก
โอ้ปลูกผักนะสบายดีเด้อเกษา
โอ้ยสบายดี
ที่นี่ลืมสบายดีได้เนาะสบายดีอ้ายสมบัติ
สบายดีเด้อ
<laughs> โดย ลืมเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยปลูกผักไปก็งามเด้ถือว่างามแล้วแหละนี่
มาทางประเทศ
โอ้อ่าทางอาจารย์เนาะพี่น้องสบายดีเด้อเราทางบ่าวลาวโดย
สบายดีทางประเทศโดย สบายดีเนาะ
<laughs>
โอ้ยสบายดี
ทั้งสองถาด เฮ็ดหยังกันน่ะ
โยมน้
อื
สูบน้ำฮดผัก
มโหดผักโอ้โหดผักยามแรง
โอ้ทางบ่าวจอนสบายดีเด้อพุ่นเนาะ
เอาไว้
<laughs> โดย
ผักไปดิเนาะ
ปลูกผักปลูกหญ้า
ก็ปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
เพิ่นสิเตรียมขึ้นเรือนใหม่เพิ่นได้เนาะ
เตรียมเป็นเฮือนใหม่แล้วนี่เนาะ
อืมเอาคือบ่เทแล้วได้มันบ่สบายกว่าบ่
หือ
<laughs> เทอันจับก้นถังเทแล้วเป็นหยังอ่าแบบนั้นแหละนั่นดิเอื้อยเกษาก็เป็นผู้สูบน้ำทางอ้ายสมบัติก็เป็นผู้หิ้วน้ำไปหดได้ยังกินแลงมื้อนี้เด้อ
ำยังบู
ยังบ่มีแนวกินอืมได้ทานทีอันนั้นเบิดแล้วบ่
โดย
ไหม้เบิดเลยติ
โดย
ขายเบิดแล้วเนาะ
บ่
ยังบ่ได้ค้าไว้บ่จัน
ยังบ่ขายบ่ โอ
ไม่ว่าจัน้
โดยโดย
ว่าจันแล้วยังเป็นเป็นอะไรเลย
โดย
มามาพวกก่อนมันก็จะโขเทียนเอานะ
อันนี้ก็จะเป็นผักเสริม ผักบัวพี่น้อง ยังสิปลูกบ่นี่มันสิติดอยู่บ่นี่ คือเน่าหมดแล้ว
จักจะว่า
เน่าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้วนะ
ถ้าติดนี่ถือว่าโหเนาะ <laughs> อ่าไปเบิ่งผักมันครับมันนี่ ไปไปจอนไปเบิ่งผักไป โอ้เพื่อนเพิ่น โอ้โต ยังบ่ใส่สีให้เนาะ ประตูประต่างก็ยังบ่มีอันยังบ่ใส่สีใช่พี่น้อง โธ่ ผักหญ้าต้นหมากผักหมากเพชรเพิ่น
อาสมบัติครับโคตรอันนั้นแล้ว
ลุมยังซะนี่
ครับโคตรยัง
<laughs> ของน้ำ อ่า
ต้นมะเขือนี่อ่าเอาไป เอ่อก้ามองใหม่เนาะ
แม่นมันที่โพดนี่นะ
เพราะว่ามันถี่เพิ่นเนาะว่าเต้เนาะ
แม่น
อืม
เราต้องแยกย้ายได้แบบนั้นเนาะบ่าวลาว
แม่นแม่นแม่น
อันนี้
เอายายๆไปปลูกไว้แบบนั้นนะพี่น้องค่ะ
แยกย้าย แม่น ผักบุ้งนี่เห็นแต่หึงเลยได้นี่นะ
เดี๋ยวว่า
เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
กินกับหมูกระทะนี่ค่ะได้เนาะ
แม่น หมูกระทะผัดผักบุ้งไผ่แดง
เอาอันน่ะตัดเอาโลดนี่เอาอันน่ะมีตัดตัดเอาโลด
แม่นให้มันแตกใหม่
แม่นะมันแตกใหม่เขียวงามเลยพี่น้องงามเนาะ
โอ้ทางอ้ายสมบัติเพิ่นก็ใส่อัน
ทันขึ้นเฮือนเราอยู่นี่เนาะ เฮ็ดเนี่ยเขาเขาปุ้นเนาะ
ทันทัน แม่น
อ่าผักบุ้งนี่พี่น้องเอ้ย
ผักติ้วเพิ่นก็มีเด้พุ่นเด้
ผักติ้วเห็นไหม บ่ต้องไปทางอื่นเลยยามเฮ็ดนี่แบบเก็บเลยนี่นี่
<laughs> แม่น <laughs> แม่น
เก็บแกงเฮ็ดเลยนี่ไอ้สมบัติเลย
แกงใส่ปวก
อันน่ะยีนางก็มีในเฮือนเรานะโอ้
แม่น หลายเลย
พี่น้องป๊อด
อุดมสมบูรณ์เลย
ผักผักผักแกงหน่อไม้ก็บ่ต้องไปไกล
<laughs>
จะนั่งก็อยู่กับพวกหมดเลย
แม่นบักพริกก็เต็มอยู่พี่น้องต้นน้อยๆกับบักโดกถึงมากเนาะ
แม่น
พี่น้องโอ้
หลายเดียวเพชรเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ฮดคุเมอร์บ่ยามแลงนี่อ้าย
โดย
อ๋อ
ปลูกมาได้ซะนี่นะคือมาเหี่ยวอันคักแท้
ครับอยู่
ปลูกเมื่อวานนี้
<laughs> วานนี้
อันนี้เมื่อวานนี่เนาะ
โอ้
อันนี้เจ้าเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้ววะนี่อ้าย เอาผักบงเจ้านี่ ใส่อยู่บ่ปุ๋ยฮะ
ใช่
ใส่หน่อยหนึง
ใส่น้อย
โอ
เดี๋ยวนึง
ใส่ปุ๋ยใน้
โอ้
ใส่
เพราะพอให้มันขึ้น
ขึ้น โดย
อืมเพราะว่า
ใส่ปุ๋ยขึ้น
ฝุ่นฝุ่นบ่มีพี่น้องเอ้ย
แม่น
เราเอาขี้เลื่อยใส่ได้ ถ้ามีฝุ่นนี่แบบบ่ต้องอันนั้นเลย
พุ่นก็ พุ่นก็มีอยู่พุ่น
หึ
พุ่นยังบ่ได้เอามาใส่ปุ๋ยจืด
โอ
ต้นมะฮุ่งเพิ่น
ก่อน
้โดย
พี่น้อง
โดย
เพชร
ใส่อันนั้นแต่ขี้เลื่อยก่อนเนาะนี่เนาะ
เออปุ๋ยมันจืดก่อนจะ
อื
ประมาณจะหามื้อเจ็ดมื้อก็จะใส่
ม
ปลูกผักหยังใส่ตัวนี้นะ
ปุ๋ย พุ่นก็มาแล้วพุ่น
โดย โดย
ไม้สมบัติ
อยู่กำลัง
ปลูกผักหยังตัวนี้
ปลูกกัน
ประมาณนี้เลยของแม่พี่น้องเอ้ยเอ่อ
มักเล่นน้อย
บักเล่นน้อย
ทาง
อ่าโอเคเป็นน้ำมาใช่บัดนี้
ทางสมบัติ มาฮอตสวนฮอตยางยามแรงเนาะ
แล้วก็จะบีบใส่
ผักบุ้งพี่น้องผักบุ้งนี่คือผักบุ้งด่างเนาะ
มื้อนี้เรามาเฮือนหลังใหม่เจ้าบ่
นี่นี่
บ่ได้ขวดทานบ่อายแล้วแล้วว่าขวดทาน
แล้วล่ะ
ปลูกผักอันนี้
แล้วแล้ว
ประธาน
ผักชีพี่น้องเอ้ย
มีแต่เสียวลงใหม่
ผักบัว
ลงใหม่บัดนี้แม่
เลย
คนขยันแบบนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเอาลงใหม่ บอกของยัง
<laughs>
ว่ามันอยู่เลยจะได้
ปาไว้เลยบ่ต้องกด
รดน้ำมันเลย
เลย
ออกไหม
ต้นคนออกเลย
อืม
เอามาใช้ขี้เลื่อยนี่
ทีเนี้ย
ครับครับพี่น้อง
ขี้ทานขี้กบ
เนาะ
โอ้โดยโดย
แล้ว กบเอามาเลย
โอเคจ้ะพี่น้องหมดเลยเนาะ
มันใกล้ใส่ว่ามันชุ่ม
โดย
บ่มันแห้ง
หมักเพชรนี่เป็นพันธุ์ยังไงคือว่ามาจุ่มกันคักแท้นี่
จังว่าได้เพชร เอฟ ซี ซื้อมาให้
บ่โอ
เปิดว่ารู้กันนะ
้ หมักเพชรบ่ได้ให้อันนี้คนละอย่างเลยเห็นบ่มันจุ่มมันเดียวกัน
จังหวะ
<laughs>
อันนี้สงสัย
อันนี้พันธุ์หยังว่าจินดาบ่หรือพันธุ์หยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
อันนี้สงสัยอย่างเพชรกุนซี่
ถ้าไผฮู้ก็บอกหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เอฟซี
อย่างเพชรกุนซี่มาจากอันนี้
มันพริกหยังก็
อันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ยันมัน
พริกคนซี่
อันนี้
<laughs> จินดา
อันนี้ยันมัน พันนี่มันแบบว่า
พันธุ์ธรรมดาเป็นบ้านเฮาแหละนี่
มันลี่อะ
แม่นแต่ตัวนั้นน่ะเป็นนั้น
แบบแบบว่าแบบแบบพันนี่แบบพันอย่างเพชรแบบกุนซี่ก็จะบอก
โดย อันนี้สุกเลยได้ตัวนี้เนาะ
ลูกแล้วตัวนี้
เคยเก็บไปกินอยู่บ่อ้ายนี่
มาได้เก็บ
ยังบ่ทันเก็บเทื่อ อืม
เพราะว่ายังใส่ปุ๋ย
โอ้ใส่ปุ๋ย
แม่ ปุ๋ยใส่
ใส่ปุ๋ยเร่ง
ปุ๋ยเลี้ยงใส่
อันนี้เพิ่นก็สิใส่เป็นใบตะไคร้ตัวน้ำตะไคร้ตัวมันเน่าพี่น้องตัวมันห่าวเนาะใส่เพื่อให้มันนั่นชุ่มพี่น้อง
ด้วย อืม
ผักหอมเพิ่นนี่ก็ ออกดอกเบิดแหละ <laughs> รอขึ้นเฮือน
เลย
ได้ทันอยู่ดอกขึ้นเฮือนนี่เนาะ
เลย
ผักบุ้งผักบิ้งก็ซอยเหยื่อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
เลย
หรือว่าเหยื่อขนมจีนนั่นแหละ
แต่ว่าจะลกบดเลยผักบง
โดย ผักบุ้งนี่ก็งาม
แต่ว่าจะลกเอาเลยโอ้
ตอนนี้สิขายได้อยู่บ่ตอนนี้มันคือด่างคักแท้นี่
โอ้ยังบ่ขายก็ยัง
<laughs>
บ่ขาย
เอาไว้กินเนาะ
เอากินเองแล้วนะพ่อพี่น้อง
โดย ต้นหมากมี่เพิ่นน่ะนี่ นี่สิเป็นผักแพรว ตัวประเทศไทยเอิ้นหยังบ่ฮู้พี่น้อย
สมคำที่อ้ายใฝ่ฝันไว้แหละว่ามีดินดอนของตัวเอง
เนาะ
ว่ามีน้ำมีน้ำอุดมสมบูรณ์ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กิน
ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ดีแล้วอ้าย
ปลูกหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็คือ
อ่าคือยังกะเอาไว้เนาะ
โดย
ยังแต่หมักหมักฮุกหมักม่วง
มะฮุ่งนี่มีแล้วต้นหนึ่งเอามาปลูกอีกก็ได้ได้เนาะ
ฮุง หมักฮุงยังจะปลูกอีกอยู่พอเนาะ เออ คือ
แบบนี้ประเทศก็มักคือกันเด้ อยู่เฮือนก็มักแบบ แบบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะอ้าย
แม่น
มักอยู่บ่เจ้ากะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วปลูกผักปลูกหยังนี่ได้
ไปเลี้ยงไก่มันก็ได้ขังนะ
<laughs>
ไก่เลี้ยงไก่จ้ะเป็ดมันเลี้ยงกว่า
บ่
เป็ดเนี่ยมันบ่มีน้ำมันหลินมันงาม
อืมมันบ่งาม
มันงามมันมีน้ำมันหลิน
เปื้อนๆเนาะ
ถ้ามีน้ำมันหลินมันงาม
แต่เฮือนประเทศในหลายได้เป็ดนะ
แต่ว่า
เป็นซาวกว่าพี่น้อง
คันอันนั้นเลย เราต้องเฮ็ดอ่างไว้เราต้องเฮ็ดอ่าง
โดยเราต้องแบบ ซื้อเหล็กตะนางอ้อมแบบกว้างๆมีหนองมีหยังเนาะ
เอาเหล็กตะนางอ้อมไว้ อ้อมกว้างไว้
มีสระให้มันเล่น
ตัวอ้อมกว้างไว้แล้วก็ เอาเป็ดเอาหยังเลี้ยงไว้
โดย
ก็ น้ำมันต้องได้เปลี่ยนให้มัน
แต่ความใฝ่ฝันบ่าวเท่ก็คืออยากเลี้ยงเป็ดไข่เนาะเป็ดตัว
แม่น
ขาวๆนั่นแหละแล้วก็เฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่ๆเนาะ แต่บ่าวเท่ก็บ่มีเงินพี่น้องก็ซื้อเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเนาะ
อ้าย ก็อยากเลี้ยงเป็ดไข่กัน
โดยอยู่เรือนก็มีอยู่สิบแปดตัวพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงก็เลี้ยงบ่หลายนะเลี้ยงแค่สิบตัวบ่
โดยอยู่เรือนบ่าวเท่น่ะมีสิบแปดตัวพู้นใด สิเอาสามสิบตัวมาเลี้ยงนะ
อืม
แต่ค่าอาหารก็สิแพงแหน่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เก็บไก่เก็บไข่มันขาย
เพราะ อาหารก็เราก็ต้องเอา
รำ
หำใส่นำ
แล้วก็พวก ลำกล้วยลำหยังเนาะเพื่อประหยัด
แม่น ลำกล้วยแหน่แล้วก็หำแหน่
โดย
กับอันหำเรากับ
โดย
อาหารเรากิน
ก็มีแต่ว่าประเทศนั้นความคิดน่ะคืออยากได้ตะนางมาอ้อมครอบเป็ดครอบหยังพี่น้องเอ้ย ให้เป็นเล้าเป็ดเล้าหยังแล้วก็เอาเป็ดมาเลี้ยงเนาะ เป็ดไข่นะเนาะท่านผู้ชมเรือนเรือนก็มีสิบแปดตัวแต่ก็สิเอามาอีก สักประมาณสิบสองเพราะว่ามันตายสองอยากให้มันได้ครบสามสิบตัวพี่น้องเอ้ย เพื่อเลี้ยงไว้เก็บไข่ขายพี่น้อง อ่าประเทศก็ซื้อมาทีละนิดทีละหน่อยตามที่งบมีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า และพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตขึ้นเบิ่งเรือนหน่อยได้ ทางสร้างมันก็ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่บันไดเพิ่นอ่าตะ คักสิขออนุญาตถอดเกิบเลยเด้อพี่น้อง อ๋อบัตรเอกสารสมบัติพี่น้องเอ้ย โอ้ กว้างอยู่ได้เนาะ แต่ก่อนมาตอนปูนมันแห้งกะสิแบบ มืดๆในพี่น้อง แต่ตอนนี้นะมาแล้วก็ปูนมันนั่นแห้งแล้วก็ โอ้แต่ก่อนนะปูนมันเปียกพี่น้องว่าพี่ ปูนมันเปียกแล้วมันสิมืดแต่ตอนนี้ปูนแห้งแล้วมันก็สิสว่างเนาะพี่น้องเนาะ ทางไอ้สมบัติเพิ่นก็ต้องการใช้สีชมพูเพิ่นว่าทางในสี สีเขียวอ่อนว่าซั่นแหละอ่านี่เป็นห้องนอนเพิ่น เป็นสีเขียวอ่อนแล้วก็ทางอันนั่นเป็นสีทางนอกน่ะเป็นสีชมพูเพิ่นน่ะ ส่วนกระเบื้องใช้สีเขียวเป็นลายดอกไม้คือเฮือนว่าพามีเนาะ เป็นอันเป็นลายดอกดอกนั่นตามนั่นแหละพี่น้อย นี่ก็สิเป็นห้องน้ำของเพิ่นโซนห้องน้ำของเพิ่นพี่น้อย นี่ ก็ทางนี้นี่ประมาณอยู่ประมาณสองเมตร ตัวพุ่นน่ะประมาณสามเมตรเอ้ยหรือว่าสองเมตรห้าสิบแหละทางยาวเพิ่นแต่ตัวนี้สองเมตรพี่น้อยตามที่ว่าเทเบิ่งเลย บ่ฮู้คือกันอันนี้ก็บ่แม่น สร้างดอก <laughs> เดาเอาพี่น้อย นี่เพิ่นเปิดประตูมานี่ก็เจออัน พักอยู่หลังครัวอ่าแบบ ตื่นเช้ามาเนาะว่าโอ้ผักงามอีหลีบัดนี้เนาะเพิ่นเปิดออกมานี่ก็ได้ แบบ รับบรรยากาศแบบสดชื่นภูมิใจในอัน พืชผักที่ตัวเองปลูกไว้พี่น้อย อ่าเปิดออกมาหลังบ้านพู้นต้นมะเพ็ดมักหยัง เต็มอยู่ ก็บรรยากาศดีพี่น้อยหมู่บ้านสายบุญนี่ก็ได้เพราะว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะอ่า แต่ละล็อกแต่ละล็อกเพิ่นขายเป็นตอนเป็นตอนพี่น้องเอ้ย พู้นแหละตอนละห้าหมื่นหรือว่าแสนบาทหรือสองแสนก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ตามมันความกว้างความหอมพี่น้องเอ้ย ถือว่าคักเลยแหละพี่น้องอ้ายสมบัติมาเลย คักเลยเนาะอ้ายเนาะเนาะ เปิดประตูมาก็เจอสวนผักแล้วคักเลยวะ
แม่น
<laughs> ออกแบบคักออกแบบเองเลยบ่หรือว่าอันเพิ่นเฮ็ดให้นี่
หึ
ออกแบบเองบ่นี่อันใส่ประตูนี่ เพิ่นเฮ็ดให้เลยบ่
ไม่ได้ใส่เลย
เออ ก็ถือว่าเพิ่นวางอันตำแหน่งไว้ถูกทางพี่น้อย ก็คือเฮือนนี่ล่ะเพิ่นใส่แบบ อันนั้นแทนเนาะพี่น้องเนาะทางอันเล็กกัน ทางอันอิหยังวะ ไม้ระแนงแทนก็คือในตู้นี่แต่คือนายสมบัตินี่สิจงหน้าต่างไว้ทางเฮือนครัว เพื่อส่องออกมาเบิ่งผักยามเช้ายามหยังยามแลง ก็เขียวสดงดงามพี่น้อยอุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชผักนานา ต่างๆ ทางยานอกยานางเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอยู่พุ่นก็ อะไรพุ่นมีภารกิจมื้ออื่นนี่ก็คือสิ มื้ออื่นนี่คือสิออกมาแต่เช้าอยู่มื้ออื่นนี่
มื้อน่ะบ่
ออกมาฮอดพักแล้วก็กลับเมือง
อืม อ้ายอันนี้ฮดเช้าฮดแลงบ่นี่
แม่น
เช้าหนึ่งแลงหนึ่งเนาะ บ่แม่นเช้าสองแลงสองนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องบาเทก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ เนื่องจากว่าเวลาเวลาก็ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาสี่ห้าโมงแลงเวลาเก่าเวลาเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาอัน นั้น มาก็แต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ นั่ง ว่าสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็มันบ่ได้มันแดดแรงพี่น้องโทรศัพท์บางทีนั่นร้อนคือว่ามันสิระเบิดใส่มือนี่พี่น้องเอ้ยแบตก็บ่อยู่เนาะ ก็เลยว่าเออถ้าให้แดดมันอ่อนก่อนจั่งสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางเอื้อยเกษามันก็ได้ลักฟอกลักไฟแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สิให้ทางเอื้อยเกษากับอ้ายสมบัติมันสบายดี เอฟ ซี เด้อเนาะ สบายดีเอื้อยเกษาอ้ายสมบัติเนาะ
โอ้สบายดี
โดย โดยสบายดี <laughs> อ่ามาเทคือขอตัวกลับกลับมาเนาะ ก็ฝากแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบาเทคลิปต่อไปในเด้อไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี